ประวัติของหลวงพ่อทวดตอนที่ 5 ตอนจบ บรรยายโดยติ๊กยิ่งศักดิ์ ต่อมาในปีหนึ่งเกิดอหิวาตกโรคระบาดร้ายแรงในกรุงศรีอยุธยา ประชาชนได้เจ็บป่วยล้มตายกันเป็นจำนวนมาก เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีหมอ และยาใดที่สามารถจะระงับยับยั้งโรคระบาดนี้ได้ พระมหาธรรมราชาจึงปรึกษากับหลวงพ่อทวด หรือพระราชมุนี ท่านจึงได้ทำพิธีปลุกเสกน้ำพระพุทธมนต์ แล้วนำไปประพรมให้กับประชาชนทั่วพระนคร ทำให้โรคทุเลาเหือดหายไปโดย มิช้า กาลเวลาล่วงไปอีกนาน พระราชมุนีสามีราม คุณูปรมาจารย์มีวัยชราแล้ว จึงถวายพระพรในหลวงลากลับภูมิลำเนาเดิมที่วัด พัทธสิงห์บรรพตพะโคะ จังหวัดสงขลา ประชาชนต่างพากันมาต้อนรับมากมายและถวายนามท่านว่า สมเด็จเจ้าพะโคะ เป็นที่พึ่งทางใจของเหล่าประชาราษฎร์ อายุพรรษาของท่านก็ไม่ต่ำกว่า 80 พรรษา อยู่มาวันหนึ่ง มีสามเณรน้อยรูปหนึ่งไม่กล่าวถึงวัด เดินทางมาหาท่านที่กุฏิ พร้อมทั้งนำดอกมณฑาทิพย์ดอกไม้สวรรค์มามอบถวายแด่ท่าน ท่านรับประเคนดอกไม้จากสามเณรแล้วก็นิ่ง สงบอยู่ สักครู่หนึ่งก็เรียกสามเณรเข้าไปในกุฏิปิดประตูลงกลอน ในคืนนั้นเอง บนท้องฟ้าเกิดมีดวงไฟดวงโต ลอยวนเวียนรอบวัดพระโคะ3 รอบ แล้วก็ลอยหายไปทางทิศอาคเนย์ แม้ว่าหลวงพ่อทวดจะถึงกาลกิริยาล่วงลับดับไปแล้ว แต่ชื่อเสียงเกียรติคุณของท่านยังคง อยู่ตราบเท่าทุกวันนี้ วัตถุมงคลของท่านประชาชนนำไปกราบไหว้ก็ปรากฏความศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคลแก่ผู้บูชาเป็นอย่างยิ่ง จบ บริบูรณ์ ขอความสวัสดีมีชัยจงเกิดแก่ ผู้รับฟังทั้งหลายนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากนติกยิ่งศักดิ์ณที่นี้ สวัสดีครับ